โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ Apocalypse Channel นะครับ กลับมาแล้วนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe วันนี้ก็จะเล่น จี ที เอ V กันนะครับผมมาดูกันเลยดี กว่า
Meant to lock them down.
อะไรวะให้ทำอะไรอะ
In the back! Come on!
What's he doing?
Hurry!
Kill us in here.
ไปเลย
Leave us alone.
ไปเลย
We didn't do shit to you.
อย่าเข้ามา อีก มีโจรซี่ ไปไปไป
All set. Phone it in.
I'm making the call.
ทำอะไรวะ ให้ยกขึ้นขึ้นมากดโทร อืมปาติซ่าหรือเปล่า อ๋อระเบิด อุ้ยระเบิด ระเบิด อุ้ย
All right, we gonna do this?
เฮ้ย
Huh?
อะไรนะ
<laughs> Show me the money!
ให้อะไร ต้องไปไหนอะ
Slow and steady, T.
<laughs> กูต้องไปไหนอะ
Slow and steady.
เออผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกเออแล้วทำไงวะ ไปทางนี้เหรอ นี่ปะ ไปไหนอะอะไร
Come on, come on, come on!
หล่นเหรอ นี่หรอ เออตามมาตามมาตามมาผมพี่เองปล่อยพี่พี่ไหวพี่ไหว พี่ไหวครับผมบอกพี่ไหวครับผมพี่ไหวพี่ไหวครับพี่ไหวพี่ไหว ฮึบ เพื่อนตามมาเพื่อนตามมาเพื่อนตามมาตามมานั่นแหละดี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 มาเลย เฮ้ยห้องห้องอะไรวะ จะไอทำไมเพื่อน
Oh!
โอ้สุดยอด เฮ้ย โอ้โหได้เงินวะ
Remember, just the non-sequential bills.
เฮ้ยอันนี้ตรงนี้ เอกสารเหมือนจะให้เอาเงินปะโอ้ยเย้โอ้ย รวยครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับผมเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
Uh, there's enough here for us all to enjoy.
เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างครับผมมันแค่เกมนะครับ
Depends on how you look at it.
การปล้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีไปเลยเพื่อน
Come on, move! Come out, B!
เออไปอย่าบ่นมาก เฮ้ยตำรวจ
Give it up! I got him!
หยุด นี่คือการเอา เงินขึ้นมา
I saw your face. I'll remember you.
Get a thousand things every day.
เฮ้ยเพื่อนเรา โดนทำไงอะ
How about you make sure this is one of them?
ไป
I've seen his eyes. He's crazy.
คืออะไรวะ
No one's crazy. I think.
อะไรวะให้ทำอะไร อะ
Be cool.
That's right, pal!
จะทำอะไร
I'm fucking crazy!
อ๋อสับตัวละคร อ๋อ แล้วก็ ยิงแม่งเลย
Do that!
ยังไงล่ะเพื่อนเชื่อ
Let's get going!
แกได้ไปเพื่อน
There'll be time for grieving later!
เกิดแล้วล่ะเพื่อน
Yeah, you got that right.
ไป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  แก๊งสามชาครับผม <laughs> อุ้ยได้เงินมาใส่กว่าบาทเอ้ยอะไรวะ กด Q เดี๋ยวเคโคเวอร์ลองกดดูเฮ้ยมันแหลกๆวะ อ๋อ ทำไมใช่ต่อ อ้าว อะไรวะ อ๋อ ให้เราตรงนี้เปล่า
What are you doing? Find some cover.
หลบดิกด Q ไว้น่ะเอาหลบดิน้อง อ๋อตรงนี้เปล่าวะมีที่หลบอยู่ใช่ปะ ใช่ปะมันจะใช่เออใช่ด้วย
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
โห เว้ย ทำอะไรวะ ที่ติดระเบิดวะ ดีโฟ ระเบิดห้ามลอกเลียนแบบนะครับผมโอ้โหอย่างแรง เอาวะ
Oh, fuck, you hear that?
กด Q เพื่อออกโอเคกด
Siren.
W A ต่อไป
Fuck the cops. T, hit the shutter switch.
ไป ลูกกุญแจแอบทำไมเล่า เฮ้ยฝุ่นเยอะจริงๆ
What the fuck is this?
ไปไป เพื่อนไป โอ้โห
Get out of the way or search the cut!
ตำรวจ ว่ะ ยิงแม่งเลยมาดิ
We keep going forward! Drop it, prick!
They answered the wrong call!
Fuck these guys!
ยังไม่ตายเอาเข้าหัว headshot ครับผม headshot headshot
Back the fuck down!
เป็นไงอ่ะ ผมนี่ นัก พี เอส เอ พี เอส เก่าครับผม
You're press forward!
เฮ้ย ให้สลับเป็น ตรงนี้
Get down!
นี่หัวแตก
Don't be as dumb as you look!
นี่หัวแตกโอ้ โหกระยิงโดนเป็นไงเท พี เอส เก่าครับผม
Let's get out of here! Move!
หลักตัวหนึ่งครับผมโอเคไป ตำรวจ
Get out of here! Can't be many more cops in this town! Bring 'em! This is fucked, man! The thing is blown!
ยิงขา
I got my share!
เฮ้ย
It's still wide open!
ลงมาดิ ลงมาดิโอ้โหตายหนึ่งโอ้โหเป็นไงครับน้องๆ
Move!
ต่อไปครับผมยิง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 ปืนถ้าเราเล่นแบบนะครับผม คือการ ปล้นนะครับผม
You shouldn't have been a cop!
ไปโอ้โหขึ้นทำไมเสียเวลาไปเนี่ย โอเคร้อย อะไรวะให้ขโมยรถตำรวจเหรอ อ๋อให้สลับตัว ก็มีอะไร ใช่ป่ะผมไม่สลับไม่รู้
Move! We're coming through!
งงอยู่เหมือนกัน
Wrong profession!
หัวแตกหัวแตกหัวแตก โอ้โหลื่นลื่นลื่น
Get there, basic!
โอ้หัวแตกหัวแตกครับผมหัว
We got a window.
แตกเออมาดิ
Let's go!
มาดิ
Let's go! Let's go!
มีปะเป็นตัวเลยอ่ะขึ้นรถตำรวจอ่ะ ขึ้นเอ้าไม่ได้ขึ้นดีกว่าอะไรไปไหนรอเด้อเฮ้ยรอเด้อเฮ้ยไปนึง เอ้ย โอเคไปเพื่อนๆไป มาไปเข้ารถเข้ารถเข้ารถ
You!
กดเดฟขึ้นรถไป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 เร็วเร็วเร็ว
Did you see that shit?
ไปดีกว่าเออไป
Put that bitch's face against the glass.
แล้วไปแล้ว
<laughs> Did you see that?
Yeah, you're a real stout.
โหใครไปเนี่ยไอ้แว่น มันไม่ใช่แว่นไอ้หัวทอง ทักซีนนะครับเพื่อนๆ
Fuck, how'd that happen? Go, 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 go!
ไปไปไป โอ้โหยิงกับตำรวจว่ะเอาเรื่องเอาเฮ้ย
You
ตายหนึ่งเอาไงอ่ะปวดทีบตกสะพาน ทีบตกรถเลยว่ะ ไอ้ยี่กัน โอ้โห สุดยอดครับผมไงต่อ ฮะ
Let's get to the truck!
โอ้โหขับรถแม่งมึงมาสอบใบขับขี่ให้ขับรถไปแล้ว อ๋อให้หลบวะ
We move quick, we can beat the train!
We're getting there!
ไหวเข้ามาใหม่ ว่า ไงต่อวะ
Coming our way!
Be cool! They ain't made this car yet.
เราไปตามแผนที่ต่อ
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
อย่าบังผมอย่าบังครับผมอย่าบัง
Shit, shit, shit! Roadblock!
ได้แล้วแล้ว
Beat the train, man!
นี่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  เอาต่อเอเชีย เฮ้ยเฮ้ย ดูคัสซีน โอ้ยรถกูโอ้โหหนีได้ไหมเนี่ย ว่าไม่ได้ได้ปะ
You guys all right?
ไงมั่ง ว้า
Come on! Ditch the car, all right?
ออกมาเลย
We can go this way to the chopper.
มาขึ้นเฮลิคอปเตอร์
Hey! Stick to the plan.
โอ้ไม่ อะไรวะ
What?
อะไรนะ
Stick to the fucking plan.
ติดภาษาอังกฤษ
Come on.
มานี่ อ๋อแปลภาษาอังกฤษได้บางคำนะผมก็ติดขัดหน่อยเนาะ ยังสื่อสารอะไรมาก
Where the fuck's the chopper? Fuck.
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เพื่อนตาย โดนโดนซูมหัวไต
All right,
เอาวะ
Brad's gonna be fine. We gotta get the fuck.
อุ้ย โอ้ไม่
Oh, Jesus.
เหลือแค่นายคนเดียว
You gotta get out of here.
มึงช่วยเพื่อนให้ได้หรือไม่ก็ต้องหนีไป
Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Go! Go!
โอ้ยมาแล้ว
Kill me, you prick!
มาเด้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 
You
มาเด้มาเด้โอ้โหเป็นไง ไอ้ตำรวจตกโอ่งเลย ซื้อผมได้ปะล่ะคะโอ้โหเยอะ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 
Come on!
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย ไปครับตำรวจผมก็ไม่กลัวนะครับตำรวจไม่กลัวนะครับตำรวจไม่กลัวนะครับลุย
You fucking cocksuckers!
อุ้ยตำรวจมาเยอะโอ้โหจะได้ไปเนี่ย หนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งต่อร้อย เฮ้ย ใครวะนะ อุ้ย
Stay back! You come near me! You fucking dare!
หูคาซีน อ๋ออะไรกัน
Go! Go!
ไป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  โอ้ หนีมาไกลพอสมควร เขาจะรอดไหมนะ ไมเคิล อ้าวอะไรวะ
Not always a good citizen.
เฮ้ย ใครตายวะ ฮะ
Did not die a hero's death.
ใคร ตาย
But he was a man. Our Lord was crucified.
ใครตาย
Perhaps.
ร็อกสตาร์เกม ใครร็อกสตาร์นะครับ เอ้า ไมเคิลยังไม่ตายดิ รอดไปได้ไงอ่ะ เหลือเชื่อโดนสนายยิง เข้าหน้าอกไม่ตาย ใช่มนุษย์บ่นี่
We know
ไม่ใช่แล้ว
that you will show mercy to us.
โอ้ยเสียดาย โอ้โห ไมเคิ ล
Your son, James.
ให้ดูแก่เลย
Good kid?
อ่ะ
A, a good kid.
อ๋อ
Why? Does he help the fucking poor?
ทำไมอ่ะ
No.
ไม่
He sits on his ass all day, smoking dope.
ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ขออนุญาตการทีนะครับ ผมไม่ออกจริง
Come on.
เฮ้ย
Shit, come on.
กดตัว วี อ๋อมันการเปลี่ยนมุมมองครับผม
Damn. This nigga must got the baby dick.
นี่กำลังดี
Yeah.
อุ้ย ผมเลือกรถว่ะ
And all this shit paid for with bad credit.
มาดูก่อนว่าคันไหนเหมาะกับผมสุด
Oh, come to daddy. Which one you want, nigga?
เอาสีขาว ดีกว่า ไปสีขาวเลยเพื่อน
You always was old choosy motherfucker.
โอ้ยไปเลยไป พร้อมลุย
Oh, you balling hard with the drop top, huh?
วู้ โอ้ยเปิดประทุน ว่า
I might just be.
อย่างเฟี้ยว
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving.
เอา โห
Oh, it's like that, nigga?
ขับตามไปเลย ลามาเหรอไม่ใช่ลามาเหรอ ใครจะมาวะ
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
อ๋อ ตามผิดคัน
Yeah, whatever you say.
โทษลามาตามผิดคัน ไม่ได้มองจอเลยมองแต่คัดมองแต่ขับตัวไอ้ สายกินข้างล่าง
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
ไปเดี๋ยว นะบอกอะไร
The Simeon
กดอะไรอ๋อสโล
ain't about to dock my pay again.
อ๋อความสามารถของ แฟรงกินนะครับผม
Man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck.
เป็นการ สโลเนาะ โอ้ดีดีครับผมดีดี
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
โอ้ ย
Homie, I'm good.
Woo! You wanna get whips like this, you gotta stay on your grid nine.
ลงไปหน่อยครับผมกำลัง ซิ่งกันอยู่นะครับ
Nigga ain't do some time over nickels and dimes. I stick to repos, dog.
กำลังซิ่งอยู่นะครับกำลังซิ่ง อยู่นะครับลงไป นะครับลงไปนะครับ
I'm schooling your ass, boy.
Hey, screw you too, homie.
ฮะอะไรกลับบ้านนะ โอ้มันจะได้ไปว่ากลับบ้านก็ได้ไปขวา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 โอเค
Okay.
Let's show these movie people how we roll.
เอาจะชนเรามาแล้ว โอ้ย เรามานายทำไปเปล่า
Oh, we filming shit here, huh?
อุ้ยโทษเพื่อน ไม่ได้ตั้งใจชน
Remember, this is your Terrian's car.
Hey, I'll come at you from the shoulders, homie.
อ๋ออ๋ออ๋อ ชนแหลกลานแล้ว ขอโทษนะเพื่อน
You an asshole, China.
โอ้ยขับไปดีหน่อยครับขับนิ่งๆหน่อยครับ ครับขอบคุณผมผมขับดีๆหน่อย โอเคดีแล้วลามามันยังขับไม่เร็วมาก
This meant to be your shit.
โอ้ยช้า
Yeah, yeah, yeah.
ผมขับไม่เก่งเลยอ่ะ
Oh, shit.
โอ้สุดยอดไปเลย
Oh!
โอ้ย โอ้ย ลามาช่วยด้วย ลามารถคว่ำ ลามารถคว่ำ ขอโทษขอโทษรถคว่ำเลย อะไรวะ L อ๋อโอเค ผ่านแล้วผ่านแล้วโอเค
You ain't even testing me.
อย่าเด้งสูงอย่าเด้งสูงเดี๋ยวตามเรามาไม่ทันอีกเดี๋ยว กูชนแลกร้านเนี่ย
Whatever, homie.
อ๋ออ๋อ เดี๋ยวมึงมองเหรอได้โอ้โห นี่แหละครับผม first person นะครับผม แปลว่าอะไรไม่รู้ <laughs> เอ้ยทำดีๆหน่อยดิ
Please, homie.
ผมไหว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 ครับผมไหวครับผมไหว ไม่รู้ห่วงครับผมไหวครับเอาไอ้รามังไปไหนแล้ววะ ปิดเพลงนี่ติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ย
Hey, be careful.
เอ้ยผิดทางแล้วอะไรกูเนี่ย เออปิดเพลงไปดิ โหลิขสิทธิ์แน่เลยวะ โอเคตัดทันละ
Ladies and gentlemen, you are traveling.
อ๋อเปิดไฟ เข้า มาเลยแฟรงค์
Whatever you say.
ทำอะไรอ่ะเราจะไปที่ไหน
We ain't
ไม่รู้เหมือนกันไหม
We ain't not.
มึงถามลามาไม่ต้องถามกู จะไปรู้อ่ะไม่เป็นคนเล่นไม่เป็นคนผลิต
We buzzing the Union Depository, motherfucker.
อุ้ยลอยลอยลอย
Motherfucker, you an idiot.
โอ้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 
Stuff like that there. Uh,
ผมไหวไหมนะ โอ้โห
What you going slow up the road for, dog?
รถ โทษที
Move over so the traffic can flow through.
มันเบี้ยวนิดหน่อยเพื่อนไม่ต้องสงสัย อะไร
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit.
โอ้ไม่ เฮ้ย
Oh, shit, the one time.
ตำรวจ
Be cool, fool. We got the paperwork.
ทำไมต่ออ้าวเวลามาอ้าวอ๋อให้ขับหนีตำรวจเหรอได้ได้ผมเนี่ยชอบจังหวะเนี้ยไปเลย ไปแล้วครับ ไปเลยครับไปเลยครับไม่มีหรอกครับ เมื่อกี้ตำรวจตามผมทันป่ะ ผมจะเช็คตาหนีแล้วหนีตำรวจนี่ผมหนีมาภาคสามนะ ตำรวจตามทันป่ะ อ่าหลบหลบด้วยหลบด้วยโอ้เป็นไงโอ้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 ดิฟดิฟ
เร็วยิ่งกว่าปาเจซิ่งมันเสน่ห์เราคือปาดแปด
อุ้ยอุ้ย
แรงยิ่งกว่าปอร์เช่ซิ่งมันสิเพจไม่มีสะดุด
ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยผมรอดแล้วผมรอดแล้วผมรอดแล้ว ผมรอดแล้วเร็วเร็ว บืนยางโชว์ด้วยเนี่ย โอเคอุ้ยเจ๊เจ๊ เจ๊อะไรของเจ๊เนี่ย รถต่อยเราเจ๊ เออดูเรื่องแล้ว กด X ทำอะไรวะ อะไรวะอะไรอะ อะไรอะ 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 มันทำอะไรอะ ไม่แปลก โอ้ยรถ อ๋อเป็นการหมอบนะครับ แล้วก็มีอะไร อ๋ออ๋อประกันรถชัวร์ <laughs> โอ้โหพังงี้เอาไปซ่อมเลย ไม่ต้องหาอะไรรีรอครับผมซ่อมเลยครับผม ซ่อมเลยซ่อมเลย เบรกก่อนเบรกก่อนโอ้โห ประกันไม่ถูกใจสิ่งนี้
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like you.
โอ้โหรถ
And I will not sell you this car.
เป็นร้อย หนึ่งนะเพื่อน
I will not.
เนี่ย มันเป็นร้อยนิดนึงอะ
You make my skin crawl, you neo-Nazi. Hey, you are all the same.
เนี่ยเป็นร้อยหนึ่ง
You're disgusting.
อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
ฮะ
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man.
เอาเอาเอา มึงอึ้งครับ
I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
เดี๋ยวก็หน้ามึงอึ้งครับผมจังหวะนี้
That I could not have said better myself.
ไม่
Ah.
คนขายประกันเปล่า
But seriously, maybe he's not a racist.
ขายตรงหรือเปล่า
But I don't think that he is man enough for a car like this.
โอ้ย
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him,
โหเรามาใน สูงจังเพื่อน
get him a hybrid. That's a real man's car.
ดูป่าแฟรงกี้ของเราตัว เดียว
I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue.
โอ
Money isn't an issue.
้
This is the best part.
โอ
Watch this when he reel him in, he gonna get all this full money.
้
Watch this.
Look, man, I gotta go.
โอ้
Hey, Simeon,
ไป
I'm out. I holler at you, homie.
ใช่
It's the best part, man.
ไม่ไหวแล้ว
So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel.
ไปอุ้ยรถกูเหรอเนี่ยอ๋อกระตุกกระตุกกระตุก
How about we fall through, huh?
กระตุกกระตุกนิดหน่อยนะครับผมคอมก็นี่แหละอ้าวจะไปด้วยเหรอไม่รอ เราเล่นกันเราเล่นไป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 ด้วยกัน เดี๋ยวปิดเพลงก่อนแล้วเรามามันลิขสิทธิ์นะเพื่อน
Welcome back, y'all. This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas eye?
โอ้ยมันดีไม่ได้ เรื่อง เลย
Who you trying to impress?
Your auntie Denise, with all that ass, nigga, she got ass.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
No, she's sexy.
Sexy?
ชน <laughs> เด้ง
She more like obsessed with sex, nigga.
เรียบร้อยหน่อย นะเพื่อน
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
แหลกร้านนะบอกเลยเกมนะอ๋อนี่ บ้านเราเนี่ย
Man, shit, it's good to be home.
อ๋อนี่บ้านของนานเหรอแม่งเอาเข้าไปจอดดิเอ้เรียบร้อย
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm... Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with.
อื ม
Nigga.
<laughs> อะไรวะอะไรนะ
What?
<laughs> อะไรนะ
Oh.
ยอดวู้
Ooh, honey. <laughs> Y'all telling me?
มันน้ำผึ้ง เหรอเอ้ากลับไปแล้ว นะ
Oh, he here.
โอ้
We living on top of each other and it ain't right.
อ่ะใครพูดเหรอแฟนนั่นแหละ
Shoo! Shoo!
อ้าว ไม่ใช่
Get on out of here.
อะไรมันป้า แม่ยาย
Okay, baby.
ไม่รู้
I see you at that thing. You hear?
ห้ามไม่สนเฮ้ยทำอะไรแต่งตัวอุ้ยสองร้อยบาทอะไรกินสตีนนั่นแหละเยี่ยมออกกด E นะครับผมนี่คือใส่เสื้อนะผมอืมชอบไปข้างนอกต้องแต่งตัวจับๆหน่อยนี่คนนี้เลย ไม่มี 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 ช่างแม่ง ของนะ โอ้ยใครโทรมา รับรับ
Franklin! Hey, what's going down, homie?
เฟงกิน
The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
อ่านว่าอะไรวะ
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
อ๋อโอเคโอเคโอเค ดีดี ให้พี่ตัว S ภารกิจแล้วครับผมวันนี้โอ้ยหนักแล้ว อ้าวให้ไอ้คอยชนไปไหนแล้ววะ อ้าว ให้ตายเดี๋ยวไฟกิน อ้าว ประตูพังประตูพังเออ เออต้องเป็นสนิทมิตรเพื่อน อ๋อ ไปแล้วครับไปแล้วครับอ๋ออ๋ออ๋อ
What? What?
เจนี่หาเรื่องนะต่อยเปล่าเราเล่นขับรถไปไปทำภารกิจดีกว่า
Going for that devil.
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้นี่
Man, out of
หาเรื่องเหรอ
eat my
ฮะหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ การชกต่อยเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ผัดเดียวเรื่องเลย โอเค โอเค ไปที่กดตัว M อะไรวะ จี พี เอส เนี่ย ผมไม่ต้องการพึ่ง จี พี เอส หรอกบอกเลยผมเก่ง เฮ้ยไม่ดูไม่ดู อ๋อปิดเพลงได้ โอเค อะไรกินมาม่าอะไรไม่เอา ไปอ๋อเคยตรงนี้ไม่ไกลเท่าไหร่หรอ โอ้ยกูก็ชนอย่างเดียวเลยมันจะไม่ชนสักวันมันจะตายไหมเนี่ยโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เอาเข้าไป ชนแรกร้านเอานะ มันต้องอยู่สันสุขนะเมืองอ่ะ นี่ดิฟดิฟโชว์ดิฟโชว์ อะไรมาที่นี่อีกแกมาทำไมหนาวะ นี่อะไรที่นี่อุ้ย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  ก่อนเนี่ยเรียลาดทำไมอ่ะ คืบรถด้วยนี่ นักเลง ไปดีกว่าครับ อย่ามาลีลาเลยเคยน่าจะรอเราอยู่นะผมข้างใน อ้าววิ่งไม่ ได้
Hey, what's up, Simeon?
อ๋อพักซีนคัดซีนคัดซีน
My dear boy, so good to see you. So good. Hold me. <laughs>
เออ
Yeah, look, man.
เอ้ยต้องฉันเป็นว่าไง
Look, we've been working together for about a few months now, right?
Which is why I am very honored to announce to you that you are Employee of the Month.
โอ้ย
Huh?
ฮะ
Anyway, congratulations.
อะไรวะ
Wasn't easy picking a winner.
อ๋อเราชนะแล้ว
Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch.
อ้าวเย่ฉันเห รอ ลามา
Look, man, it's been a real honor, homie.
อาทวิต
But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do, and I do it, and nothing changes.
อาจจะ มีคำหยาบนะผมในภาษา อังกฤษนะผม
Tell you what, my boy, you tell me exactly what you want,
แต่ว่า ก็เพื่อความบันเทิงนะครับผม
and I will very...
ข้าม
Let's go to Vespucci,
<laughs> อ้าว
Magellan Avenue.
ไม่ทำอะไรวะ
And you still rolling with that old raggedy ass hair?
ไปดีกว่า
That country bumpkin shit is enough to get us shot right there.
ไม่สนใจเลย ไป แล้วกูจะไม่ออกมาตรงนี้แหละทุกรอบเลยเป็นไรวะ
I never took you to be a old hairstylist type bitch.
But now it's all starting to make sense.
เออ เอ้ามาตอนไหนเนี่ย
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S A Vagos dude
อะไรวะ ลามา ไอ้มาแต่เมื่อไหร่อ่ะ
with the tattoo on his face and shit?
ทำไมเราไม่เห็น นายเลย
Yeah, that was him.
Fuck, homie.
ไปดีกว่า
I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
กดตัววี อ๋อ
Nigga, I don't give a shit.
โหกูรู้ แหมต้องสอน
It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit.
บอกแล้วไม่ใช่เปล่า
We ain't Girl Scouts.
In your case, I ain't so sure about that.
เอ้ ย ชนนี่ไงขับไม่รู้ เรื่องไงขับไม่รู้เรื่องไง
Man, step up, nigga. Of course this dude will.
โดนชนไปดิ
Who else gonna have to require surplus of paper and deficiency of brain cells?
โคตร นักเลงเลย
He just put a dub down on this bike. Fuck, man.
นี่ไงจอดให้เป็นที่ไง
Down on this bike.
twenty G's?
With a three G note?
Damn, that motherfucker must be tricked out, dog.
นี่ดิสวย ดิสวย
Man, this whole setup designed to take drug money.
ไปไป อย่าด่าผมนะ
All right, man, look, we go in quiet.
คิวผมก็ กากๆนะเวลา
In and out, no fucking drama.
การขับรถอะ
I'll try, homie, but I'm one loud, dramatic, brash, crazy, greedy, shoot a motherfucker in the back type motherfucker.
ล้มนะครับล้ม นะครับไม่ได้ชนนะชนนะ ครับ
And you love me for it, nigga.
Yeah, that's right, homie. Nothing but love.
นี่ไงขับไม่รู้เรื่องไงจอดไม่รู้ที่รู้ทางไง
Nothing but love, nigga.
นี่โชว์ฝากระโปรงเลย นี่หลุดด้วย
That Simeon a funny dude, though.
นี่
Uh, it's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit.
โชว์ด้วยโชว์ มอเตอร์ ไง แต่แฟรงกี้มันโชว์ มอเตอร์ไงขอร้อง
What the fuck you talking about? You a psychotic motherfucker.
That's how shit work.
อ่าเป็นไงเป็นไงเป็นไง drift ด้วย
That's how shit work, ain't it?
drift ด้วยโอ้ โห
You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship, and then they ask you to do something above and beyond.
รถนี่ระดับ custom นะครับ
You fall out,
ไอ้รถรถเหมือนตู
fool get capped, and then you start all over again with some other fool.
เลยรถเหมือนตูเลย รถเหมือนตูเล
Where the fuck you get that from?
ยรถเหมือนตูเลย
That ain't my life, dummy.
ชนเลย
How about the boy with the eye from around the way?
นี่แน่ รถเหมือน กัน
Marcus or something? You was slanging for him, and then he got what was coming, right?
อ่าช นชนอีก ไอ้นี่เดินกวนตีนเหรอเดินกวนตีนเหรอเดินกวนตีนเหรอ
And I'm sorry,
ขอโทษนะเนี่ยจะมีคำหยาบหนึ่งนะผมก็เพื่อความบันเทิงนะผมไม่ต้องอะไรคิดมากนะผม ไปลง
The bike should be in one of the lockups down here.
แล้วไงต่อ
Should be is the story of your life, asshole.
ให้ตามเรามาอุ้ยชนหูฟัง follow เรามาตามเรามาไป
Do as I do, nigga.
อ่ากระโดดข้ามโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร วะ
Think this crazy motherfucker wants something.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ
Hey, what's up, homie? You all right?
ไอ้นี่มัน
No, wait, wait!
เมาเห รอ
Wait on me!
เมาเหรอเมาเห รอเมาเมาเมาอย่าเมาใส่นี่เหรอเอาไปเรียกกันไฟนะ
Cold, homie. Shit, man. Play it cool.
มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ
Yeah, that's right.
โอ้ ไม่น่าห้าวเลยเอาใหม่เอาใหม่
The bike should be in one of the lockups down here.
เมื่อกี้อ๋อ เมื่อกี้บอกว่าผม
Should be is the story of your life, asshole.
ไอ้ที่ผมตั้งใจว่ามันเป็นการแบบซ่อมรถไงเออรถมันจะได้แบบกลับไปเหมือนเดิมมั้งกันเถอะเออดี
I'm gonna make this look easy.
โคตรแถเลย
Think this crazy motherfucker wants something.
อ้าวนี่ไม่ตายเหรอเพื่อน
Hey, what's up? Cold, homie.
ชนกันล้มแล้วชนกันล้มแล้วนี่นะนี่แน่ไปแล้วมาไปผมไม่สิ่งไม่ดีนะไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับอันนี้อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าฟันไปอยากจะเอาอ่ะหรือจะเอา
Be cool, nigga. Yeah, that's right.
อะ หรือจะเอา
Bitch.
เออเรื่องละ
Man, I don't like this shit one bit.
ไปกินเลยเดินหาเรื่องมานะ
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass?
ต้องการ อะไรเพื่อน
This a routine lick, dog. Chill.
Do them Vagos look routine? This a shady ass alley.
นี่อะไรวะ
Shit, we in Vespucci Beach.
We on the wrong side of Vespucci Beach.
อะไรบีจีบิ๊กอะไร
You should know a block makes a difference.
เพื่อนทำอะไรอ่ะ มันสุดซอยแล้ว อ่ะ
Hey, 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 hold up.
กระโดดข้ามเหรอ
It's in one of these lockups.
ไม่ใช่ อ๋อ หาคลังแสงมาเนี่ย อันนี้ป่ะ ลองเปิดดู ฟรึบ ว่าง เปล่า
It got to be this other one. If that wasn't it.
อันนี้แหละว่า ใหญ่สุดน่าใช่ อ้าว ใช่เหรอผมก็เปิดแต่แรกวะ
Man, ain't this about a bitch?
โอ้
Ain't no motherfucking bike in here, man.
นี่มันคลัง แสงชัด
No shit, nigga.
Hola, amigo.
เฮ้ย
Hola, S A.
Oh, we saw you trying to creep up in here, man.
Yeah, you saw this motherfucker?
โอ้โห มีปืน โอ้โหโอ้โห สวนสวนว่ะ เรามาเอาจริงครับผม ถ้าคุณเอาอะไร แบบ นะครับ ผมปืนเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับผม
Nigga, I would've just got my ass beat over a fucking gunfight.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
ถ้าไม่ได้อยู่ ใน ในใต้ภายใต้ การคุ้มครองครับผมห้ามใช้เด็ด
Just for our luck, homie.
ขาดนะครับ
Shit, on your left.
ไป
Find your bitch ass some cover.
อย่าหลบดิ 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 เข้าหัวไปดิ เข้าหัวไปดิ หัวปะโดนยิงไปดิ ยิงไปดิ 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 ก็มาดิ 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 เทปะล่ะ
They got their whole hood with them.
นี่หัวแตกไปดิ หัวแตกไปดิ
Work, dog.
นัดเดียวนะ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 
There's the fool on the balcony.
หัวแตกไปดิ หัวแตกไปดิเดียวนะเดียวนะเดียวนะ
Up there, shoot that nigga.
เดียวนะ
Bust his ass. Damn. Get that car, they trying to get out of here. How many they got? Shoot the gas, homie.
ตายไปดิ ตายไปดิ
See,
ยิงไปดิ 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 ก็มาดิ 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 เอาหัวแตกนะครับ หัวแตกนะครับ หัวแตกนะครับ อุ้ยเลือดหมดแล้วอ่ะ หัวแตก หนึ่ง
You still breathing, homie?
ไปเพื่อน
Yeah, yeah, homie.
ไปยัง
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
กลับบ้านเหรอ
Man, we only came here for a bite.
And that motherfucker is right there. Oh, we gotta lay low. Get the bike and meet me at the car wash on Innocent.
นึก ว่า
Be cool, my nigga.
นึกว่าจะมีให้ตามจับ ล่วงซะแล้ว อะไรอะขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ จบง่ายจังวะ อ้าวแล้วมาแล้ว
I'm finna find a ride.
มา
Back up in your ass for twenty-seven.
อ๋อให้เราขับไปเลยครับผมไป
You don't want to fuck.
เออเอออย่าเบิร์นเบิร์นยางด้วย
Like that. Motherfuckers out there be like,
โอ้ผิดทางผิดทางผิดทาง ไปเรามาไปเพื่อน
Whole lot done changed since these tracks came out back in the day, y'all, huh?
เราจะขับไปพร้อม กันนะ
Some shit ain't changed at all, though, huh? Los Santos police
อ๋อต้องขับนำ
asshole.
ไม่หรอก โอ้ยเพลงติดลิขสิทธิ์ว่ะ ขับทรมานนะครับผม หลบไปหน่อยครับผมเน่เน่เน่ปาดด้วยปาดปาดซ้ายปาด
เร็วยิ่งกว่าฟาเจซิ่งมันเสน่ห์เราคือปาดแปด
เออมาดิมาดิ อย่างพลิ้วครับอย่างพลิ้วอย่างพลิ้วอย่างพลิ้วอะไรอย่างพลิ้วอะไร
แรงยิ่งกว่าปอเช่ซิ่งมันวินเทจไม่มีสะดุด
นี่ปาดด้วยอ่ะปาดด้วย อ๋อปาดด้วยเอาผิดทางด้วยอ่ะ ไอ้ นี่
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
ว้าสุดยอดจริงเพื่อน
You a psychopath. You done finally fucking lost.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
We can't repo the assets of a dead man, big sitting chief asshole.
Nigga, and we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover.
โอ้โห
You fucking tell him, you fucking moron!
โอ้โหลามานี่ขับแบบประคับประคองรถผมมากเลยโอ้โหภารกิจสำเร็จด้วย ยอดนะครับผม ไป ผมจะหลบเพื่อ โอเค ก็วันนี้นะผมขอจบคลิปวิดีโอนี้ผมสำหรับใครที่ชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม สวัสดี ค่ะ เฮียแม่ตาย